วงสีธรรมชาติ สีที่ปรากฏอยู่ในวงสีธรรมชาตินะคะ เกิดจากแม่สี สาม สีค่ะ ได้แก่สีแดง สีเหลือง และสีน้ำเงิน เมื่อนำสีทั้งสามสีนี้นะคะ มาผสมกันก็จะทำให้เกิดเป็นสีใหม่ขึ้นมา นักเรียนพอจะทราบไหมคะว่าสีที่เกิดใหม่ขึ้นมา มีสีอะไรบ้าง ถ้ายังไม่ทราบนะคะ เดี๋ยวเราไปเรียนรู้พร้อมกันเลยค่ะ สีขั้นที่หนึ่งนะคะ นั่นก็คือแม่สีนะคะ อย่างที่บอกไปนะคะ แม่สีก็จะมีเพียงแค่สามสีเท่านั้นนะคะ นั่นก็คือสีแดง สีเหลือง และสีน้ำเงินนะคะ ซึ่งทั้งสามสีนี้นะคะ เป็นแม่สีที่ไม่มีสีไหนนะคะ มาสามารถผสมกันแล้วได้สีแดง สีเหลือง สีน้ำเงินแท้นะคะ ดังนั้นมันก็เลยได้ชื่อว่าเป็นแม่สีนั่นเอง ซึ่งอยู่ในสีขั้นที่หนึ่งค่ะ ต่อไปนะคะ เรามาดูเรื่องของหลักการผสมสี สีขั้นที่สองค่ะ ก็จะเกิดจากสีขั้นที่หนึ่งเนี่ยทำการผสมกันเองนะคะ ตัวอย่างเช่น สีแดงผสมกับสีเหลือง ได้สีส้ม สีน้ำเงินผสมสีเหลือง ได้สีเขียวค่ะ และสีสุดท้ายนะคะ สีแดงผสมกับสีน้ำเงิน ก็จะได้สีม่วงนั่นเอง ดังนั้นค่ะ สีขั้นที่สองก็จะมีสีที่เกิดขึ้นใหม่ นั่นก็ได้แก่สีส้ม สีเขียว แล้วก็สีม่วงค่ะ ต่อไปนะคะ เรามาดูหลักการผสมสีของสีขั้นที่สามกันค่ะ สีขั้นที่สามนะคะ ก็จะเกิดจากสีขั้นที่หนึ่งค่ะ ทำการผสมกับสีขั้นที่สองนะคะ ก็จะเกิดเป็นสีใหม่ขึ้นมา นั่นก็คือสีขั้นที่สามนะคะ ตัวอย่างเช่น สีแดงผสมกับสีส้ม ได้เป็นสีส้มแดงค่ะ สีเหลืองผสมกับสีส้ม ได้เป็นสีส้มเหลืองค่ะ สีน้ำเงินผสมกับสีเขียว ได้เป็นสีเขียวน้ำเงินค่ะ สีเหลืองผสมกับสีเขียว ได้เป็นสีเขียวเหลืองค่ะ สีน้ำเงินผสมกับสีม่วง ได้เป็นสีม่วงน้ำเงินค่ะ และสีสุดท้ายค่ะ สีแดงผสมกับสีม่วง ได้เป็นสีม่วงแดงค่ะ ดังนั้นนะคะ สีในขั้นที่สามก็จะทำให้เกิดสีใหม่ขึ้นมาอีก หก สีนะคะ ได้แก่สีส้มแดง สีส้มเหลือง สีเขียวน้ำเงิน สีเขียวเหลือง สีม่วงน้ำเงิน และสีม่วงแดงค่ะ ซึ่งเมื่อนำสีที่ได้นะคะ จากการผสมสีตั้งแต่สีขั้นที่หนึ่ง สีขั้นที่สอง และสีขั้นที่สามนะคะ เอามาเรียงกันก็จะเกิดเป็นวงสีธรรมชาติขึ้นมา ดังนั้นค่ะ วงสีธรรมชาติก็จะมีทั้งหมด สิบสอง สีด้วยกันค่ะ ต่อไปนะคะเป็นเรื่องวรรณสี วรรณสีหมายถึงสภาพของสีที่อยู่ในกลุ่มเดียวกันนะคะ ซึ่งวรรณะของสีที่อยู่ในวงสีธรรมชาติค่ะ สามารถแบ่งออกได้เป็นสองประเภท ได้แก่สีวรรณะอุ่นกับสีวรรณะเย็นค่ะ เรามาดูสีวรรณะอุ่นกันก่อนนะคะ สีวรรณะอุ่นเนี่ยเขาจะมีชื่อเรียกอีกอย่างหนึ่งนะคะว่าสีวรรณะร้อนก็ได้นะคะ จะเรียกวรรณะอุ่นหรือว่าวรรณะร้อนก็ได้ ซึ่งเป็นสีที่ให้ความรู้สึกร้อนหรือว่าอบอุ่น รู้สึกสดใสนะคะ รู้สึกถึงความรุ่งโรจน์ รู้สึกถึงความโอ่อ่า รู้สึกถึงความรัก แล้วก็อาจจะรู้สึกถึงความรุนแรงก็ได้ จากภาพประกอบนะคะ ซึ่งนักเรียนลองดูสีวรรณะอุ่นสิ สีวรรณะอุ่นนะคะ ก็จะเริ่มจากสีเหลืองนะคะ สีส้มเหลือง สีส้ม สีส้มแดง สีแดง สีม่วงแดง แล้วก็สีม่วงนะคะ ซึ่งเป็นสีสุดท้ายนะคะ ดังนั้นสีที่ยกตัวอย่างมาทั้งหมดนะคะ ก็ถือว่าจัดอยู่ในสีวรรณะอุ่นค่ะ ซึ่งเป็นโทนสีที่ทำให้ดูแล้วรู้สึกร้อนนะคะ ดูแล้วรู้สึกตื่นเต้น รู้สึกร่าเริง รู้สึกถึงพลังความรัก แล้วก็รู้สึกถึงความรุนแรงนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ สีวรรณะเย็น สีวรรณะเย็นนะคะ ก็เป็นสีที่ให้ความรู้สึกถึงความเย็นนะคะ แสดงถึงความเยือกเย็น ความสบาย ความสงบนะคะ ความสุขุมรอบคอบ แล้วก็ความชุ่มชื้นนะคะ ซึ่งจากภาพประกอบนะคะ สีวรรณะเย็นนะคะ ก็จะเริ่มจากสีเหลืองนะคะ สีเขียวเหลือง สีเขียว สีเขียวน้ำเงิน สีน้ำเงิน สีม่วงน้ำเงิน และสีสุดท้ายคือสีม่วงค่ะ ซึ่งสีที่กล่าวมาทั้งหมดนะคะ ก็เป็นสีที่อยู่ในวรรณะเย็นนะคะ ทำให้โทนสีเหล่านี้นะคะ เป็นสีที่ดูแล้วรู้สึกเย็นสบาย รู้สึกชุ่มชื้นนะคะ แล้วก็รู้สึกถึงความสงบด้วยค่ะ แต่เอนักเรียนลองสังเกตบ้างไหมคะว่าเมื่อกี้นะคะ คุณครูจะพูดซ้ำอยู่สองสีนะคะ นั่นก็คือสีเหลืองและสีม่วงนั่นเองค่ะ ซึ่งมีความพิเศษนะคะ สองสีนี้ นั่นก็คือสีเหลืองและสีม่วงค่ะ เป็นสีที่สามารถอยู่ได้ทั้งสองวรรณะสีเลย ดังนั้นค่ะ สีเหลืองจะอยู่ในวรรณะอุ่นก็ได้นะคะ หรือว่าวรรณะเย็นก็ได้ และสีม่วงค่ะ ก็จะอยู่ในวรรณะอุ่น หรือวรรณะเย็นก็ได้เช่นกันค่ะ เรามาสรุปความรู้ที่ได้กันในครั้งนี้กันนะคะ วันนี้ค่ะเราอยู่ในบทที่หนึ่งนะคะ เรื่องวงสีธรรมชาติและวรรณสีค่ะ สำหรับเรื่องวงสีธรรมชาตินะคะ ก็จะเริ่มจากแม่สีนะคะ ซึ่งแม่สีก็จะมีเพียงแค่สามสีเท่านั้นนะคะ นั่นก็คือสีแดง สีเหลือง และสีน้ำเงิน ซึ่งทั้งสามสีนี้นะคะ เมื่อทำการผสมกันแล้วก็จะเกิดสีใหม่เกิดขึ้นมานะคะ ซึ่งถ้าเราเอามาเรียงกันนะคะ ก็จะได้เป็นวงสีธรรมชาติทั้งหมด สิบสอง สี ดังภาพประกอบนี้ค่ะ ต่อไปค่ะเป็นเรื่องของวรรณสีนะคะ วรรณสีก็คือการแบ่งกลุ่มของสีนะคะที่แบ่งตามความรู้สึกที่เกิดขึ้นนะคะ สามารถแบ่งออกได้เป็นสีวรรณะอุ่นนะคะ หรือเราเรียกอีกอย่างว่าสีวรรณะร้อน และสีวรรณะเย็นค่ะ ซึ่งสีวรรณะอุ่นนะคะ มีดังนี้ค่ะ มีสีเหลือง สีส้มเหลือง สีส้ม สีส้มแดง สีแดง สีม่วงแดง และสีม่วง ส่วนสีวรรณะเย็นนะคะ ได้แก่ สีเหลือง สีเขียวเหลือง สีเขียว สีเขียวน้ำเงิน สีน้ำเงิน สีม่วงน้ำเงิน และสีม่วงค่ะ และสีที่สามารถอยู่ได้ทั้งสองวรรณะนะคะ นั่นก็คือ สีเหลือง และสีม่วงค่ะ สามารถที่จะอยู่ได้ทั้งสองวรรณะเลย ซึ่งสีวรรณะอุ่นนะคะ ก็จะทำให้เกิดความรู้สึกอบอุ่นนะคะ รู้สึกตื่นเต้น แล้วก็รู้สึกร่าเริง รู้สึกถึงภัยอันตรายค่ะ ส่วนสีวรรณะเย็นนะคะ ก็จะให้ความรู้สึกถึงความเยือกเย็นนะคะ ความสงบ ความชุ่มชื้น เป็นต้น